สวัสดีครับเพื่อนๆชาว One Piece แล้วก็ Pirate Sea of Storm อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ เราจะมารีวิวตัวละคร ราชินีโอโตฮิเมะกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ skill กันนะครับว่าเป็นยังไงแล้ว เขาสามารถมาแทนตัว top อย่าง ซึรุอะไรอย่างนี้ได้ไหมนะแบบ ทาฟาก้ารออะไรเงี้ยนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาสามารถมาทำหน้าที่หรืออยู่ tier ที่สูงกว่า ลอหรือซึรุได้หรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะ โอเค ตัวโอโตฮิเมะนะครับก็เป็นสาย support เน้นการ heal หนักๆเลยนะครับเหมือนตัวซึรุนะครับแต่ว่าจะไม่มี buff crit rate อะไรเหมือนซึรุนะครับแต่ว่าจะ heal ได้ดีกว่า มีชุบเหมือนกัน นะครับ คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดทีละ skill กันนะครับ skill 1อันนี้เรามาดูกันที่5ดาวก่อนนะ skill 1นะครับ ก็โอโตฮิเมะเนี่ยก็จะ ทำการ heal ทั้งทีมนะครับ เป็น 50% ของพลังโจมตีของโอโตฮิเมะ นะครับแล้วก็ ค่า heal ที่เกินมาเนี่ยก็จะ convert จะกลายเป็นโล่ให้อันนี้เหมือนรอเลยนะครับ heal เกินมากลายเป็นโล่อันนี้เป็นข้อดีที่ดีกว่าซึรุนะครับ แล้วเวลาที่ร่าย skill นี้เนี่ยจะมีโอกาส 20% ในการร่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือมีโอกาสติดอีกรอบหนึ่งอ่ะ <laughs> เจ๋งไหมเหมือนมีไอตัว ฮาคิ skill ที่เป็น Magic Combo ติดตัวมาด้วยนะครับ แล้วก็ พอมีโอกาสร่ายอีกครั้งที่2เนี่ยก็จะมีโอกาส ร่ายครั้งที่3อีก แต่โอกาสน้อยลงนะครับเป็น 10% นะครับ คือถ้าดวงดีเนี่ย <laughs> ถ้าดวงดีนี่คือ สุดยอดนะครับตัวนี้สุดยอดนะครับแต่ว่า ผมว่าใน5ดาวเนี่ยยังหวังผล ยากอยู่นะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากอ่ะ คือ 20% นี่ ก็ติดยากอ่ะนะครับถ้าไม่ดวงดีจริงๆแล้วก็ skill นี้มี cooldown 4 turn นะครับก็ถือว่านานอยู่นะถือว่านานอยู่ โอเคต่อมา skill 2 passive นะครับ เลือด 15% พลังโจมตี 10% speed 10แล้วก็ เวลาที่โอโตฮิเมะทำการ heal เนี่ยนะครับก็จะทำการ buff ชื่อว่า My Communication ด้วยนะครับให้ทีมเราด้วยนะครับ ซึ่งตัว buff My Communication เนี่ยนะครับ ตัวที่ได้รับ buff ตัวนี้เนี่ยก็จะ ได้พลังป้องกันเพิ่ม 3% นะครับ แล้วก็ เอฟเฟกต์ ที่ได้รับการ heal เนี่ยแรงขึ้นอีก 3% นะครับ แล้วก็สามารถ stack ได้ 5 ครั้ง ยิ่ง heal บ่อย stack ตัวนี้ก็จะยิ่งเพิ่มนะครับ ทำให้อึดขึ้นแล้วก็ได้รับการ heal แรงขึ้น พอ stack ครบ 5 ครั้งเนี่ย พลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นอีก 15% นะครับ แล้วก็ได้รับการ heal แรงขึ้นอีก 15% ก็ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะนะ ต่อมาเป็น skill 3 นะครับ ก็โอโตฮิเมะเนี่ยจะทำการชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีม 1 คน นะครับ ที่ตายไปนะ ชุบมา แล้วก็จะให้เลือดเป็น 135% ของพลังโจมตีของโอโตฮิเมะ แต่ถ้าในทีมเนี่ยไม่มีใครตาย ก็จะ heal แทนนะครับ แต่จะเป็นการ heal ทั้งทีม 55% ของพลังโจมตีของโอโตฮิเมะแทนนะครับ ไม่เหมือนกับ ซึรุเนาะ ซึรุเนี่ย ตัวอื่นๆเนี่ยซึรุมีอะไรบ้างซึรุเพโรนา มีอีวานคอฟนะครับ 3 ตัวนี้จะเหมือนกันก็คือ skill ชุบเนี่ยถ้ามันใช้แล้วไม่มีใครตายเนี่ยมันจะ heal เดี่ยวแบบแรงแทนนะครับ แต่โอโตฮิเมะเนี่ยถ้าใช้แล้วไม่มีใครตาย จะกลายเป็นการ heal ทั้งทีมแทนนะครับ อันนี้คือข้อที่แตกต่างนะ แล้วก็จะให้ 1 อาจจะให้ 1 layer ของ buff Resolute ให้กับเป้าหมายด้วยเป็นเวลา 2 turn นะครับ ซึ่งไอตัว buff Resolute เนี่ย เป้าหมายที่ได้รับ buff นี้เนี่ยก็จะมี โอกาส 100% ที่จะ ฟื้นคืนชีพขึ้นมา ด้วยเลือด 1 นะครับ ด้วยเลือด 1 หลังจากที่ตายลงไปนะครับ งงไหม <coughs> ก็คือ ใครที่ได้รับ buff ตัว Resolute อยู่เนี่ย แล้วเวลาโดนฆ่าตายเนี่ย ก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยเลือด 1นะ ไม่งงเนาะ ซึ่ง buff นี้อยู่เป็นเวลา 2 turn นะครับ แล้วก็ลบออกไม่ได้นะครับ ลบออกไม่ได้นะ ก็ถือว่าเป็น support ถือว่าเป็น skill support ที่ดี คือชุบไม่ได้ ไม่ใช่ดิ ถ้าไม่มีใครตายชุบไม่ได้ ก็ heal แทน heal เสร็จให้ buff การตายอีก ก็ถือว่าแบบเป็นตัว ช่วยทีมได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถือว่าดูแล้วดีกว่าซึรุอีกนะ ต่อมา skill 4นะครับ เมื่อโอโตฮิเมะโดนโจมตีจะมีโอกาส 10% ในการร่าย skill 1นะครับใช่ไหม Resonate Speech ใช่ มีโอกาส 10% ในการร่าย skill 1นะครับ ก็คือ heal ทั้งทีม <laughs> แต่โอกาสตอน 5 ดาวมันยังน้อยไปหน่อยนะครับ คือหวังผลไม่ได้อะ 10% นี่คือแบบ ถือว่าเหมือนไม่มี <laughs> ถ้าไม่ดวงดีจริงๆก็ ไม่น่าจะไหวนะครับ ดังนั้นโตฮิเมะเนี่ย 5 ดาวเนี่ยยัง ผมมองว่ายังเฉยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เป็นดาวม่วงหรือว่าตอนที่เป็นดาวส้มกันนะครับ ดาวม่วงอยู่ไหนเนี่ย ดาวม่วง <laughs> หาไม่เจอ โอเค ต่อมา skill level 2นะ มาดูกัน skill 1นะครับ heal เพื่อนร่วมทีม 60% ของพลังโจมตีของโตฮิเมะนะครับ แล้วก็ ค่า heal ที่เกินมาก็จะ convert เป็นโล่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีโอกาส 30% ในการร่ายอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมีโอกาส 10% ในการร่ายครั้งที่ 3 นะครับ 30% ก็ยากอยู่ดีอ่ะ <laughs> ยังถือว่ายากอยู่ดีนะ 30% แต่ก็ดีกว่าเลเวล 1ต่อมา skill 2นะครับ เลือด 20 พลังโจมตี 15 speed 20แล้วก็ พอโตฮิเมะ heal ก็จะให้ buff Mind Communication เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เอฟเฟกเท่าเดิมนะครับ ก็คือพลังป้องกันเพิ่ม 3% แล้วก็ Heal Effect เพิ่ม 3% ต่อ 1 stack นะครับ แต่ว่า stack ที่เก็บได้ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 7 stack นะครับ รวมแล้วเนี่ย พลังป้องกันสามารถเพิ่มได้ถึง 21% นะครับ แล้วก็ Heal Effect สามารถเพิ่มได้สูงสุด 21% เหมือนกันนะครับ ถ้า stack เต็มนี่คือ heal แรงขึ้นได้อีกนะครับ heal แรงขึ้นมากเลย ต่อมา skill 3นะครับ ก็ชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมนะครับ แต่ถ้าไม่มีใครตายก็จะ heal แทนด้วยพลังโจมตี 75% นะครับ แล้วก็ให้ buff Resolute กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ buff กันตายเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เหมือนเดิมนะ ต่อมา skill 4นะครับ เมื่อโดนโจมตีจะมีโอกาส 20% ในการร่าย skill 1อีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> โอ้แต่มันเด็ด ผมรู้แล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดาวส้มก่อนดาวส้มก่อน skill level 3นะครับ skill 1นะ heal เพื่อนร่วมทีม 70% ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ convert เป็นโล่ถ้ามันเกินมา แล้วก็จะมีโอกาสร่าย skill อีกครั้งหนึ่ง โอ้ โอกาส 40% นะ ถือว่าหวังผลได้บ้างอยู่ <laughs> ได้อยู่นะครับ แล้วก็มีโอกาสร่ายครั้งที่ 3 ด้วย 20% นะครับ ต่อมา skill 2นะครับ เลือด 25 พลังโจมตี 25 speed 30 แล้วก็ให้ buff Mind Communication ให้กับเป้าหมาย พลังโจมตี ไม่ใช่ พลังป้องกัน 3% Heal Effect 3% ต่อ stack เหมือนเดิม แต่สามารถ stack ได้ถึง 10 stack โอ้ 10 stack นี่ทำให้อึดขึ้นอีกเยอะเลยนะ พลังป้องกันเพิ่ม 30% น่ะ แล้วก็ heal แรงขึ้นอีก 30% โอ้ ถือว่าอึดขึ้นเลยล่ะ ต่อมา skill 3นะครับ ชุบเพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีใครตายก็จะ heal เพื่อนร่วมทีม 105% ของพลังโจมตี ก็ heal แรงอยู่นะครับ แล้วก็ให้ buff Resolute การตาย อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ต่อมา skill 3นะครับ อันนี้เด็ดแล้วล่ะ เมื่อโดนโจมตีจะมีโอกาส 30% ในการร่าย skill 1อีกครั้งหนึ่ง ผมว่ามันเด็ดตรงดาวส้มนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเราไปดู skill กันก่อน เดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับ ผมเอาโอโตฮิเมะใส่ตัวต้นไม้ปีศาจไปแล้วนะครับ ก็ได้เป็นเลเวล 280 มา แต่ว่าเป็น 5 ดาวนะ <laughs> ต้องขอโทษด้วย <laughs> ไม่มีพลังในการอัพแล้วจริงๆนะครับ ขอโทษนะ ก็พวก passive อะไรอาจจะไม่ค่อยติดนะครับ <laughs> passive น่าจะไม่ค่อยติดนะ เพราะว่ามันโอกาสมันน้อยไปหน่อย ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน เอาไว้หลังสุดเลยแล้วกันได้ไหม เอาไว้หลังสุดจะรอดไหม ลองดูแล้วกันนะครับ ไปจะอยู่รอดไหมเนี่ย <laughs> รอดอยู่ รอดอยู่ ฮิวหน่อย ฮิวแล้ว โอเค โอเค เห็นไหม ก็จะ convert เป็นโล่เนาะ ถ้าฮิวเกินมานะครับ แล้วก็เนี่ย ทุกตัวก็จะได้รับตัว Mind Communication นะครับ โอ้ มันเยอะไป <laughs> เลื่อนไม่ทัน ตัวนี้นะครับ Mind Communication เป็น buff สีแดง นึกว่า debuff <laughs> ทำไมเป็นสีแดงวะเนี่ย นี่ skill 2นะครับ โอ้ เป็นพลุ สวยดี สวยดีนะครับ skill 2 เมื่อกี้ก็ไม่มีใครตายเนาะ ก็จะกลายเป็นการฮิวทั้งทีมแทนนะครับ แล้วก็ให้ buff ตัว Resolute นะครับ ให้ใครอ่ะ ให้ทุกคนเลยเหรอ ให้ทุกคนเหรอ ไปไหนแล้วเนี่ย ผมไม่รู้ว่า buff Resolute นี่มันให้ใครอะดิ ดูยากด้วย buff เยอะ <laughs> buff มันเยอะอะ buff มันเยอะหาไม่เจอ อ่ะไม่เป็นไร <laughs> มันน่าจะหมดไปแล้ว buff อะ <laughs> เทือนที่5แล้วนะครับ โอ้แต่ skill สวยนะเนี่ย เมื่อกี้มันเป็นแบบจุดพลุนะครับ โมเดลก็ค่อนข้างสวยนะ ไม่เห็นขาเลย ไม่เห็นเท้าเลยนะครับ เพราะว่าเป็นนางเงือก จุดพลุสวยมากเลย มันจะติด passive ให้ดูสักรอบได้ไหมเนี่ย น่าจะยากอะ โอกาสมันน้อยมากเลย Resolute เห็นไหม ทันไหมเนี่ย Resolute นี่ Resolute อ๋อย นี่ Resolute นี่ อ๋อ โอเค โห ไอ้ โอ้ ไอ้ buff กันตายคือให้ทุกคน โอ้ เฮ้ย โกงว่ะ <laughs> จำ skill 3กันได้ไหม ที่ ถ้าไม่มีใครตายเนี่ย มันจะฮิวทั้งทีมใช่ไหม แล้วก็แจก buff Resolute ให้กับทั้งทีมนะครับ ซึ่ง buff Resolute ก็คือ buff กันตายนะครับ ถ้าใครตายก็จะ ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็เลือดเป็น1ซึ่งให้ทั้งทีมนะ คือกันตายทั้งทีมอ่ะ อุ้ยโกงกว่าที่คิดว่ะ โกงกว่าที่คิด ไม่ธรรมดา โอ้ passive ไม่ติดเลยเพราะมันน่าจะยากอะ <laughs> passive ติดยากหน่อยนะครับ โอ้มันเด็ดตรง buff กันตายทั้งทีมอ่ะทุกคน โอ้มันโกงตรงนี้แหละนะครับ เรียบร้อยมองกี้ไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่า เราไปดูกันที่ดาวส้มเลยนะครับ สำหรับสรุปนะ เดี๋ยวขออ่าน skill 3อีกรอบหนึ่ง โอเคครับ ก็ สรุปนะ ก็ ในความคิดของผมนะครับ โอโตฮิเมะเนี่ยเป็น support สาย heal แบบจัดๆเลยนะครับ คือไม่มี buff ในการ ส่งเสริมการโจมตีเลยนะครับ อย่างซึรุเนี่ยมันจะมี buff บอสวอชที่มันจะเพิ่ม crit rate ให้ใช่ไหม อันนี้ก็มันสามารถเอาไปเล่นกับพวก ทีม critical ได้นะครับ ก็คือสนับสนุนในด้านการโจมตีด้วยนะ แต่ว่าโอโตฮิเมะเนี่ย ไม่มี skill ไหนที่สนับสนุนด้านการโจมตีเลย จะเป็นการเน้น heal เน้นป้องกันอย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่ง ผมให้ตัวนี้เนี่ย heal จัดกว่าซึรุอีกนะครับ heal ดีกว่ารอ heal ดีกว่าซึรุอีกนะครับ ตัวนี้นี่น่าจะเป็น ตัว heal อันดับหนึ่งในเกมในตอนนี้เลยนะครับ เท่าที่ดู skill แล้วเนี่ย ยิ่งถ้าใคร ดวงดีเนี่ย โอ้โห ถ้าใครดวงดีนี่ <laughs> heal แบบ heal เลือดเต็มเอาแบบเลือดเต็มทั้งทีม นะครับ แล้วตัว skill 3เนี่ย ถ้าไม่มีใครตายเนี่ย ถ้าในทีมไม่มีใครตายเนี่ย มันจะดีมากตรงที่มัน heal ทั้งทีม เสร็จแล้วไม่พอมันแจก buff กันตายให้กับทั้งทีมด้วยโหอันนี้มันเด็ดมากเลยอะ่ะ ผมรู้สึกว่ามันโกงมากเลยนะเนี่ย โหมัน แจก buff กันตายทั้งทีมอ่ะทุกคน <laughs> นี่มันโกงมากเลยนะเนี่ย โหแม่งเลย แล้ว skill 4มันก็โกงด้วยเหมือนกันนะครับ คือ โอกาส 30% เนี่ย ถือว่าไม่น้อยนะ เพราะว่ามันจะทำงานทุก มีโอกาส 30% ทุกครั้งเมื่อมันโดนโจมตีไงนะครับ ดังนั้นตัวนี้เนี่ย ควรเน้นไปทางอึดเลยนะครับ พวกการใส่ฮาคิ skill ใส่ rune อะไรพวกนี้ เน้นไปที่การยืนนานๆนะครับ อะไรก็ได้ที่เป็นการยืนนานๆเนี่ยใส่ไปเลยให้ตัวนี้นะครับ ยิ่งยืนนานยิ่งปวดมากๆนะครับ จะทำให้ทีมเราตายยากมากๆเลยนะครับ แล้ว skill 4 passive เนี่ยมันสามารถไป combo skill 1ได้ด้วยใช่ไหม คือพอ โดนโจมตีเนี่ยมีโอกาสไล่ skill 1แล้วพอไล่ skill 1ก็มีโอกาสไล่ skill 1ซ้ำอีก2รอบ โอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย มันน่าจะทำให้ทีมตายยากมากๆนะครับ โอเค ส่วน ตัวฮาคิ skill เดี๋ยวผมดูหน่อย ว่าควรใส่ตัวไหนบ้างนะครับ คร่าวๆเนี่ยเป็นตัวที่อะไรก็ได้ที่ทำให้อึดนะครับ ตัว Magic Combo ไม่ควรใส่นะครับ เพราะว่าไม่มี skill โจมตีนะ อันนี้ไม่ควรใส่นะครับ <laughs> ฮิวเบิลจากอันนี้ไม่ได้นะ speed ควรไหม ใส่ก็ดีครับ ไม่แย่นะครับ ใส่ก็ดีไม่แย่ เพราะว่า ฮิลขึ้นมาก่อนก็ได้โล่ก่อนนะครับ ไม่เสียเปล่านะ ไม่เหมือนกับซึรุที่ ฮิลก่อน แล้วจะ ฮิลไปเสียเปล่าถ้าเลือดเต็มนะครับ ตัวนี้ถ้าฮิลเปิดก่อนได้ก็ได้โล่นะครับ ไม่ได้เสียเปล่านะครับ อะไรอีก อะไรก็ได้ที่ทำให้เราตายยากๆนะครับ ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ได้ อะไรก็ได้ <laughs> ที่มันได้หมดเลยอ่ะ เนี่ย รับ damage ลดลงอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ตัวดูดเลือดไม่ควรใส่นะครับ ตัวนี้นะ ดูดเลือดไม่ควรใส่ เพราะว่าดูดไม่ได้นะครับ ไม่มี skill โจมตีนะครับ โจมตีธรรมดาอย่างเดียว ตัวนี้ก็ดีนะครับ Superior Purify นะครับ มีโอกาส 60% ในการ ลบ debuff ทั้งหมดของเราออกนะครับ ก็ถ้าโอโตฮิเมะติดมึนติดอะไรอยู่เงี้ย มีโอกาส 60% ในการลบออก ทำให้โอโตฮิเมะสามารถ ออกฮิลมาได้ ออกตัวฮิลมาได้นะครับ หรือ นั่นแหละ <laughs> ทำให้มันฮิลเพื่อนได้นะครับ มันจะได้ไม่แบบไม่ติดมึนอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้จริงๆได้หมดเลย ไอ้พวกอะไรก็ที่ทำให้อึดขึ้นนะครับ ไงลองไปดูแล้วกันนะครับ ได้หมดเลยทุกตัว อันนี้ก็ได้นี่ ฮิลแรงขึ้น โอ้โห ถ้าใส่อันนี้เข้าไปอีกนี่ มันจะฮิลขนาดไหนวะเนี่ยแม่งเอ้ย <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ไปไหนแล้วเนี่ย โอเค สรุปอีกทีนึง โอโตฮิเมะเป็นตัวที่ ฮิลอันดับ1เลย ผมให้อันดับ1เลยตอนนี้นะครับ ทำให้ทีม อึดแล้วอึดอีก ตายยากแล้วตายยากอีก มีชุบ มีกันตาย ฮิลถี่มาก ถ้าดวงดีนะครับ ต้องดวงดีด้วยนะ คือถ้าดวงซวยยังไงก็ <laughs> ไม่ไหวนะครับ โอเค แต่ว่า ถ้าถามว่ามัน สามารถมาแทนซึรุได้ไหมเนี่ย มาแทนลอได้ไหม ได้นะครับ มาแทนลอได้เลย เพราะว่า ดีกว่าลอแน่นอนนะ ตัวนี้นะครับ ฟันธงให้เลยว่าดีกว่าลอแน่นอน เพราะว่ามี skill ชุบมา ลอไม่มีชุบนะ ทีนี้มาเปรียบเทียบกับตัวซึรุว่ามันสามารถมาแทนซึรุได้ไหมเนี่ย ถ้าในแง่ของการฮิล มาแทนได้แน่นอนนะครับ ดีกว่าด้วยซ้ำ แต่ซึรุเนี่ยมันดีตรงที่มันสามารถเอาไปใช้กับทีม Critical ได้นะครับ เพราะว่ามันมี buff cri ไง อันนี้คือข้อดีของซึรุที่โอโตฮิเมะยังมาแทนไม่ได้นะครับ ถ้าทีมไหนเนี่ยใช้ซึรุในการ buff crit rate อยู่ แล้วถ้าเอาซึรุออกเนี่ย crit rate ไม่พอ อันนี้อาจจะยังต้องใช้ซึรุอยู่นะครับ แต่ถ้าทีมไหนเนี่ยคิดว่ามี crit rate ที่เพียงพอแล้ว สามารถเปลี่ยนมาใช้โอโตฮิเมะ ได้เลยดีกว่าแน่นอนนะครับ ในแง่ของการ heal และการชุบในการป้องกันทีมนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ นะครับ ก็สำหรับผมก็คงไม่ได้ปั้นผมน่าจะใช้ชอปเปอร์ต่อไป <laughs> ผมยังคงอยู่กับชอปเปอร์อยู่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่มารับชมกันนะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ แต่น่าจะมี สาระมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ โอเค ขอบคุณที่มารับฟังกัน นะครับ ก็นานๆออกตัวใหม่มาทีก็ยาวหน่อยนะ โอเค ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม NPFJ Channel สวัสดีครับ